สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับวันนี้จะพาทุกคนครับไปดูในส่วนของ อ่าการใส่ item นะครับให้กับโปเกมอนนะครับเป็น recommend แล้วกันว่า โปเกมอนตัวไหนนะครับควรจะใส่อุปกรณ์อะไรดีนะครับมันมี recommend อยู่ในเกมนะถ้าเกิดสังเกตให้ดีๆนะครับโอเคอย่าไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปที่ในส่วนของโปรไฟล์แล้วก็ไปที่ HeldItem ครับ นี่ครับถ้าเกิดกรณีเราจะใส่อุปกรณ์เองนะครับทางด้านซ้ายมือจะมี item ทั้งหมดนี่ครับ เราก็กดเลือกแล้วก็กด change ได้นะครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับอันนี้คือเปลี่ยนตามใจเราเลยนะครับชอบแบบไหนก็ใส่อันนั้นนะครับ ก็ดูคุณสมบัติมันให้ดีแล้วกันนะครับแต่นะครับตัวเกมครับมันมีนะครับผม ในส่วนของ example set นะครับมันจะเป็นตัวอย่างอุปกรณ์ถือนะครับ ซึ่งโปเกมอนตัวนั้นๆครับสามารถถือได้และใช้ดีนะครับเขาจะยกตัวอย่างมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะครับก็ให้กดตรงคำว่า example set นะครับ ตรงข้างล่างนะครับ เราสามารถนะครับที่จะดูได้นะครับนี่ครับมันบอกว่า recommend ครับ สายลุยก็มีอุปกรณ์สามชิ้นนี้ถ้าเกิดเรามีเราก็สวมใส่ได้เลยนะครับ กดคำว่า use ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรากดคำว่า use แล้วมันไม่มีก็คือเราไม่มีของนะครับ ส่วนอ่า recommend เรื่องการทำสกอร์นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ทางด้านขวามือนะครับ นี่อันนี้เป็นอุปกรณ์ด้านซ้ายก่อนนะครับ นี่ก็มีในส่วนของ Charizard Master นะครับนี่ก็มีนะครับ ก็ให้ไปเลือกใส่กันได้นะกรณีอันนี้มันมีอ่า recommend มาให้อยู่แล้วนะครับ นี่ อันนี้คือเรากดไม่ได้เพราะเราไม่มีของนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า example set นะครับถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะใส่อุปกรณ์อะไรดีนะครับคือก็มีหลายคนถามมาว่าเฮ้ยพี่ใส่อุปกรณ์อะไรดีอะสำหรับตัวเนี้ยนี่ครับมันมี example set อยู่นะครับก็มากดใส่ได้นะมันจะแนะนำนะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับแล้วก็เหมาะกับโปเกมอนตัวนั้นๆนะครับสายนั้นๆนะไม่ว่าจะเป็นสาย เอ ที เค สาย Special Attack นะครับ ไอ้พวกที่เป็นอ่า เอ ที เค ก็คือโจมตีกายภาพนะครับส่วน Special ก็คือโจมตีเวทอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะแบ่งตามประเภทให้อะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็ไปลองกดดูกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับอยากที่จะใส่เอง อ่าเลือกอุปกรณ์สวมใส่เองก็ทำได้นะครับเพียงแค่คุณรู้ความหมายของอุปกรณ์นั้นว่ามันทำงานยังไงนะครับโอเคประมาณนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ